ไปต่อกันที่นายชัยวัฒน์ทองคำคูณนายกสมาคมนิสิตเก่าวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะวันนี้ให้เกียรติเป็นประธานแถลงข่าวการแข่งขันกอล์ฟประเพณี ห้า เกียร์ ครั้งที่ ยี่สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีตัวแทนคณะวิศวกรรมศาสตร์จาก ห้า สถาบัน ได้แก่ม.เกษตรศาสตร์ในฐานะแชมป์เก่า สอง สมัยสุดด้วยนะคะ มีม.ขอนแก่น จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ม.เชียงใหม่ และม.สงขลานครินทร์เข้าร่วมแถลงที่สนามกอล์ฟกรีนวัลเล่คันทรีคลับจังหวัดสมุทรปราการค่ะ สำหรับกอล์ฟประเพณี ห้า เกียร์จัดต่อเนื่องมาทุกปีเพื่อเป็นการสร้างมิตรภาพความสัมพันธ์อันดีในหมู่ศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์ทั้ง ห้า สถาบันได้รับความสนุกสนานจากการแข่งขันนะคะซึ่งต้องบอกว่าพอเราสนุกแล้วก็เป็นพลังด้านบวกเป็นแรงผลักดันให้ไปสร้างสรรค์พัฒนางานด้านวิศวกรรมให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับชาววิศวกรรมรุ่นต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ ปัจจุบันจัดการแข่งขันผ่านมาแล้ว ยี่สิบสาม ปีทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้งนะคะซึ่งปีนี้สมาคมนิสิตเก่าวิศวกรรมศาสตร์ม.เกษตรศาสตร์ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันค่ะทางคณะผู้จัดงานก็ยืนยันแล้วว่าตอนนี้มีความพร้อมทุกด้านทั้งเรื่องของสนามแข่งขันอุปกรณ์สถานที่คลับเฮาส์ห้องอาหารสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยรอจัดเตรียมต้อนรับเป็นอย่างดีเพื่อให้การแข่งขันครั้งนี้สมบูรณ์ยิ่งใหญ่ท้าทายนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยเป็นที่สนุกสนานที่ประทับใจของทุกคนค่ะ การจัดการแข่งขันจะเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะจัดกันที่สนามกอล์ฟกรีนวัลเล่คันทรีคลับสมุทรปราการมาสรุปผลงานที่ผ่านมากันบ้างค่ะ ยี่สิบห้า ครั้งม.ขอนแก่นเนี่ยคว้าแชมป์มากที่สุดเลยนะคะ เก้า ครั้งรองลงมาเป็นจุฬา แปด ครั้งม.เกษตรศาสตร์ในฐานะเจ้าภาพปีนี้ได้แชมป์ไปแล้ว สี่ ครั้งด้วยกันส่วนม.เชียงใหม่กับม.สงขลานครินทร์สถาบันละ สอง แชมป์ค่ะ